ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จร้อยปี มาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านล่างของกระปุกนะครับผมด้านล่างของกระปุกพระสมเด็จนะครับผม ก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมเขียนไว้ว่า พระพิมพ์สมเด็จร้อยปีนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะแกะกระปุกนะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูพระด้านในนะครับผมเพื่อนๆครับ แกะกระปุกออกมาก็จะมี ฟองน้ำนะครับผมเพื่อนๆครับ เปิดฝาออกมาก็จะมีฟองน้ำนะครับผมฟองน้ำกันกระแทกนะครับผมเพื่อนๆครับ คือออกแบบมาได้ได้ดีมากเลยครับผม ด้านในก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นพระสมเด็จที่สวยมากครับผมเพื่อนๆก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอา ด้านหลังของพระสมเด็จให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับผม เดี๋ยวผมจะเอาพระสมเด็จออกมาจากกระปุกแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆครับ คือแข็งมากครับผมเพื่อนๆกดไม่ลงเลยครับผมเพื่อนๆครับฟองน้ำนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดู ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เพราะว่าฟองน้ำแข็งมากครับผมแกะไม่ออกนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ด้านหน้าพระสมเด็จก็ประมาณนี้แหละครับผมเพื่อนๆครับ เป็นพระที่สวยมากนะครับผม เป็นพระที่สวยมากครับ แล้วก็ออกแบบมาได้ดีมากเลยครับผมเป็นกล่องนะครับผม เป็นกล่องเป็นกระปุกนะครับผมเพื่อนๆครับผม มีสมเด็จอยู่ด้านในกระปุกนะครับผมเพื่อนๆก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผม เป็นพระสมเด็จพิมพ์พระสมเด็จร้อยปีนะครับผมเพื่อนๆครับ ร่วมกันเผยแพร่บารมีนะครับผม เผยแพร่วัตถุมงคลนะครับผม ของพระสมเด็จนะครับผมเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ